มาครับผม <coughs> ลุยๆกันไป ลูกผู้ชายลุยๆกันไป โอ้พี่เมียมแดงมาแล้ววะฮ่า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  ไปลุยครับผม ฮู้ วันทรีวันทรีบอกเลย แอ เออ โดนยิงเหมือนกัน ท<laughs> ำเหี้ยอะไรเนี่ย เขาเรียกว่านอนเข้าเต็นท์ครับ ไป เออ ตึ้งตึ้งตึ้งดึงนอนตีกันตังกะ ตึ้งดึงเออ ก็จะลุกมาได้ เฮ้ยมันมันก็ไปสูตรได้เลยนะไอ ไอช็อตเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหมันมันคือขั้นเทพ มันคือหลักสูตรขั้นเทพครับผม ไม่ใช่ใครๆก็จะทำได้นะ สามหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ใครๆก็ทำได้ <coughs> ใส่โครมฮะโครมวุ้งวิ่งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว แต่ถ้าเกิดใครอัพปืนดีๆเนี่ย นี่ยิงตรงนะเว้ยสุดยอดเลย ตอนนี้คือไม่เห็นคนเลยนะ ถ้ามาก็น่าจะตายอ่ะผมอ่ะ มีนักล่าว่ะ ตอนนี้คนเก่งๆเลิกเล่นหมดแล้วอะ มือใหม่เยอะอยู่นะเท่าที่ดูๆเนี่ย ขาจร เอาอาก้าไปยิงอะเนาะ เอาทิ้งหมดแล้วจะเอาปืนอะไรยิงวะเนี่ย เดี๋ยวหากล้องก่อน อ่ะนี่ได้กล้องปืนละ ก็อยากได้ที่เก็บเสียงอยู่ดีอะ ใส่ธงนะ ใช้ เอ เค ไปก่อนก็ได้ โอ้ซิกว่ะ ซิกนั้นอะ ใช่ซิกต้องไปเอาว่ะ ปืนดีเลย คนยิงเลยคนยิงผีในเมือง ซิกเซาเออร์ โหปืนสวยเนี่ย ซิกก็ดียักก็ดี เอาซิกมันเดียวไว้ยักที่หลัง เอา airdrop กันเนี่ย เผื่อได้จับ อะไรใหญ่ๆโตๆฮะ เฮ้ยยาเขียวยาแดง ต้องแวะครับผม อ้าวไอ้เหี้ยปืนบัก มันปรับ stamina เนี่ยแผล ใช้เป็น เอ็ม สี่ ธรรมดา คนเนี่ยน่าจะอยู่หน้าเราเนี่ยนะครับบนเขาเนี่ย ขึ้นไปนี่น่าน่าจะมันละ airdrop มันอยู่บนเขา ปัญหาคือเราจะยิงอาก้าแบบ full auto ได้ไหม หรือ Battle ROYALE มันต้องไป up skill วะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจวะ โหถ้า Battle ไป up skill โกงเลยดิ แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะต้องไป up ตัวหนึ่ง ฟาร์มาร์ว่ะ เหนื่อยง่ายมาก ก็อต E TWO มาว่ะยัดแค่มีคนพิมพ์มาว่ะเราจะนิ่งๆไว้ครับผม ถ้าเราพิมพ์เยอะเราก็ตายห่า ถ้าธงอยู่ไหน ธงอยู่นู่น หาแม่นยังวะ เราถ้า airdrop เปิดแล้วจะขึ้นอย่างนี้โอเครู้เรื่อง ดี เอ็ม เอ็ม คืออะไรวะ คือตัวย่อ ดักทางขึ้นอ่ะ อ๋อ ปั๊ม ดี เอ็กซ์ ไม่ขึ้นโดนโมซินนะครับผม ก็ได้ไปสี่คิวนะครับแล้วเมื่อกี้เรายิงใครตายเนี่ยที่เขาทักเราพอดีเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม